สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อสบายดีพ่อลุงแม่ป้าสาวน้อยสาวโซนกรรมกรแบกคำสามล้อที่คิดฮอดหากแผงเบิดทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวเมืองชลบ่าวผู้ไทย วันนี้ ทีมงานเฮา แล้วงาน แล้วงานไว้พี่น้องหัวหน้าสิพาไปเที่ยวพระธาตุโพนเนาะ เป็นอะไรกะไปเบิ่งไปชมนำกันเลย นี่คือเส้นทางไปพระธาตุโพนเนาะ ฮอดแต่บ้าน ตากแดด ตอนนี้กำลังบ่ายกำลังฮอดบ่ายสองโมงพี่น้องแดดแห้งๆมัน เอาเนาะพี่น้องพ้อกันตอนไปฮอดพระธาตุโพน ตอนนี้กำลังใกล้สิฮอดพระธาตุโพนพี่น้อง กำลังฮอดทางเข้า ทางใกล้สิฮอดแล้วล่ะ ครับ รถมาหลายแท้พี่น้อง รถแห่เด้ มาสักการะ มาขายเครื่องก็หลายพี่น้อง หลายแฮงพี่น้อง อ่าคน คนมาไหว้พระธาตุโพนเนาะ หลายอีหลีคน ร้านขายเครื่องก็หลายแถวหน้า แถวหน้าธาตุโพนพี่น้อง กลับมา กลับไหว้เนาะ เอาพี่น้องจะได้บ่าวผู้ไทยสิพาลงไปเลาะเบิ่ง หาบ่อนจอดรถก่อนจักหน่อย มาฮอดแล้วโอ้พี่น้องฟ้าจนจนผมยังพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่ท้ายผู้เดียวเนาะ ไปพี่น้อง เข้าไปเบิ่ง ข้างในกันเลยว่าสิมีหยังแน่เนาะ หัวหน้าสิพาย่างเลาะได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวผู้ไทยก็ตามหลังหัวหน้านี่แหละบ่าวผู้ไทยก็ได้ เอาหัวหน้าเลาะ อันนี้ คือรถอันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมากราบไหว้ธาตุโพนพี่น้อง หลาย มีว่า คนลาว ต่างชาติก็มาเบิ่งคือกันต่างชาติเพิ่นก็มากราบไหว้คือกัน มาด้านในวัดก็เพิ่นสิมีบ่อนให้อัน บูชาขันหมากเบงพี่น้อง ธูปเทียนดอกไม้เนาะ เพิ่นสิมีบ่อนบูชาอันนี้ก็ผู้ใดอยากเสี่ยงสีหรือว่าอยากบริจาคก็ได้เนาะพี่น้อง แล้วแต่ใจศรัทธา บ่าวผู้ไทยก็มาตั้งแต่ดนๆพี่น้องเอ้ย กำลังมาเทื่อที่สองแต่บุญ บุญพระธาตุโพนตั้งแต่ปีก่อนๆพุ่นพี่น้องเอ้ย อยู่นี่เพิ่นก็มีปลา
ปูอยากปล่อยปูปล่อยปลา
อืม อยากปล่อยปูปล่อยปลาเพิ่นก็มีแบบ แบบมีบ่อนปล่อยพี่น้องเอ้ยมีน้องน้องใหญ่ว่าแล้วก็ได้ โอ้
ปลาเตรียมไว้พร้อม
เลย บ่อนเกิดปลาอยู่พุ่นบ่ มันหลายดีพี่น้องเอ้ยบ่าวผู้ไทยมีมีฮู้ว่าสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งทางใดก่อนเนาะ เฮาก็ไปไปเบิ่งเทื่อละน้อย ไปเบิ่งเทื่อละบ่อนนั่นแหละ แยกกันแล้วกับหัวหน้า <laughs> แยกกันกับหัวหน้าเลยพี่น้อง กล้องก็มีอย่าแจ้งไปเลยเด้อพี่น้องเด้อขออภัยหลายๆ นี่
ลบ
นี่กับบรรดาอ้ายโจเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นเกิดปลาอยู่
ปลาใหญ่
ก็
มีอยู่ปลาใหญ่กัน
ก็ไม่ได้ใหญ่ปานเด้อพี่น้องปลากัน
ปลาใหญ่แล้วเว้ย พูดอ่ะเห็นนะ
มีซ้ำอยู่ บ้านดอนแดงพี่น้อง
ทำแล้วเบิ่งแน่นะ คือซ้ำเนี่ยเลย ตัวใหญ่มันบ่ขึ้นให้เห็น กลัวอะไร ปลานะ
จังแล้วเนาะ นี่คือบรรยากาศพี่น้องอยู่พระธาตุโพนพี่น้องเอ้ย กองกันหลาย แดดแฮงพี่น้องเอ้ย คล้ายๆกันกับอัน อยู่ พระจันทร์หลายพี่น้องอยู่เมืองสน แต่ว่าอยู่นี่คนสิหลายกว่า เพราะว่าเป็นวัดชื่อดังเนาะ อันนี้คือประตูเข้าอีกประตูหนึ่งพี่น้อง อยู่วัดพระธาตุโพนเนาะ อันนี้คือสิน สินบ้านเพิ่น ทางหน้าประตูเข้า ประตูเข้าทางนี้ก็สิเป็นขายดอกไม้ ธูปเทียนคือเก่าพี่น้อง คือกับประตูทางเข้าเบื้องนั้น ไปข้างนั้นมีมีอย่าแจ้งไปเลยพี่น้อง มาข้างนี้แจ้งมาข้าง เอาผู้ไทยก็ไปถ่ายรูปมาแล้วก็กับบูชาเอาธูปพี่น้องผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งห้าพันกีบเนาะเป็นเงินไทยก็ สามบาทเป็นเงินไทยก็ได้ยี่สิบบาท ไปพี่น้อง ย่างอ้อมอ้อมพระธาตุโพน สามหอบพี่น้อง ย่างพี่น้อง จะว่าไผใช่ไหมตีนว่าไผก็ไม่จักพี่น้องเอ้ย ถูกหลาย อย่างสามหอบอันนี้คือหอบที่หนึ่งพี่น้อง หอบที่หนึ่งหอบที่หนึ่ง บ่าวผู้ไทยก็ย่างหอบ ครบสามหอบเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง บ่าวผู้ไทยกำลังปลงดอกไม้ ไว้แล้วก็สิลงไปหาหัวหน้าอยู่ตารางไปแล้วพี่น้อง
ของ ใช่เด้
หลังจาก ย่างเลาะเมยแล้วก็ นั่งสะเมยพี่น้อง นำมะพร้าวเย็นๆอยู่แคบหนอง
แคมหนองธาตุโพ
โอ้ยมันจะต่อแสง มันมีแจ้งไปเลยได้อพี่น้อง มุมนี้แจ้งงามพี่น้องเอ้ย หลังจากนั่งเสาเมยแล้วก็ สิพาพี่น้องย่างเลาะมาโซนนี้พี่น้อง โซนขายของกิน นี่คือบรรยากาศพี่น้องเอ้ย น้ำพุน้ำพุ ไป ไปใส่ อันนี้คือด้านหลังเนาะพี่น้อง ด้านหลังพระธาตุโพน เพิ่นก็สิมีร้านขาย น้ำขายมะพร้าวน้ำมะพร้าวเนาะขายเฟอขาย ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ยว่าอะไรกันง่ายๆ หาพอเท่า พอเท่าแอเลาะ บ่าวผู้ไทยมาแล้วเท่านึงพี่น้องเอ้ย บ่าวผู้ไทยมาย่างเลาะแล้วเลาะมาซื้อน้ำมะพร้าว
โอ้ยปากมันบ่ออกเนาะ สามขวดสิบเอาไหม
<laughs>
หายกินบ่ได้เขาขายถือหายกินบ่ได้บ่
ขายน้ำตาลสดพี่น้อง
เด้อน้ำตาลสดเด้อ มาไม่บ่าว
<laughs> บ่
มาเลยแม่
<laughs> ยันเป็นหวัด <laughs> บ่ได้อยากซีมแล้ว ใส่ สิพาค่อยเลาะไปทางเลิงมานี่
เลาะตลาด
เลาะไปเป็นโซนเป็นโซนแล้วเนาะ ไป อันเส้นไปนี่นะเส้นไปทางเลิงนี่ ว่าเส้นไปทางนี้นะเส้นไปทางเลิง
ออกไปทางนี้ไปหากัน
เอออันไปนี่แล้วก็โค้งไปนี่ก็ได้เนาะ บ่าวผู้ไทยก็ไม่เคยเลาะหอบจากเธอพี่น้อง มีแต่มาแล้วก็มี แต่เข้าไปไหว้ธาตุโพนแล้วก็เหมือ เหมือบ้าน นี่คือห้านค้าเนาะพี่น้อง ห้านกับข้าวห้านปิ้งไก่ปิ้งปูปิ้งปลาเนาะ ขายทุกอย่าง
ใครอยู่เข้ามาทางนี้สบาย
อืม
มีฮาน
ผู้ใดหิวข้าวก็
ซาพัก
มา หาของกินนำแถวหลังนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่าวผู้ไทยนะกินข้าวมาแล้วแต่เหินพุ่น เลยมาพ่อหัวหน้าแต่เมื่อกี้นี่เราเพิ่งย่างมาก่อนเนาะ
เอายังเมื่อกินหนุ่มผู้ไทยฮะ
ฮะ
อยากกินยัง
ว้ายสิมาถามเฮาเนาะ
เอาเลาะเบิ่งนะฮะมีของแซ่บ
เออไปตามหัวหน้าไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่าวผู้ไทยนี่มีฮู้แนวชื่อได้มีรู้จักแนวซื้อบ่าวผู้ไทยนี่หัวหน้าจักเพิ่นไปซื้อพุ่นพี่น้องเอ้ยเอาเลยว่าเนี่ยมันไม่มีรถเนาะเอาเลย
ตลาด
ได้บ่นี่ครับ
เธอหนึ่งสามสิบพันหนึ่ง
สามแสนสาม
เช้า <laughs> ให้สามแสนสาม
เจ้าสามแสนสามสิบห้า
มันบ่ได้ที่บ้าน
ได้ได้แต่ว่าสิซื้อปิ้งไก่เอา
เนี่ย
ปิ้งปิ้งเท่าไหร่
ไปพันจะได้เท่าไหร่
อ่าปิ้งปลากะ
เมื่อคืนนี่นะเขาคือแรกฮอตสัน
เฮ้ยเอาเอา รับ
บ่ยอมแลก
ปลาหลาดปลานางปลากด
ปิ้งปลากับ
ผัดเบซบกินยัง
สมปีปิ้งปลาพี่น้องเอ้ยนี่
กรอบบ่ ลอย
มีแต่ป่า
ไก่
อยากได้โจอยากได้
เอาบอกปิ้งไก่
พอแล้ว เขาจะโลกพวกผู้ชายเขาอยากกินโลก
อ่าตัวพี่น้องปลาลาดนี่ปิ้งหนึ่งสาวพันพี่น้องเอ้ย
ปลาลาดปลาลาด
คล้ายๆกับปลารส
ปลาลดปลาลดเทพ
<laughs>
<laughs> บ้านเฮาเอิ้นคือเอิ้นปลาลดเทพ
อยู่อยู่ข้างนี้เพิ่นก็กำลังก่อไม้พี่น้อง
โอ้ยตายโลดบาด <coughs> คอยังบ่เซาอยู่
มันมาเลาะขายน้ำตาลก้อนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
คอยังบ่เซาอยู่
ช่วยมาเช้าเนาะ ที่พันกีบเดียวกันกว่า
อยู่ในรถได้แล้วในรถได้แล้ว
ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังสิกลับกลับบ้านอันตากแดดพี่น้องเอ้ยหลังจากเลาะเมื่อยแล้วก็ได้หัวหน้าสิพากลับได้มันนี่อ้าวน้องพี่น้องสำหรับใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวผู้ไทยกับสาวเมืองชนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปหน้าพ่อกับบ่าวผู้ไทยคือเก้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวผู้ไทยขอลาไปก่อนบ่าวผู้ไทยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี